คุณยาย คุณยายออกมาไวแท้คุณยาย มื้อนี้สิไปทางใดคุณยาย ได้ไปทางใดบ่คุณยาย ฮะคุณยาย ตัดคลิปไป ยายสิไปเที่ยวบ่มื้อนี้ ฮะ ฮะคุณยาย
ไป
ฮะ มื้อนี้สิไปเล่นไสคุณยาย
อืม
เออ <laughs> คุณยายออกจากเตียงได้บ่คุณยายสิได้ไปเที่ยวทางใดบ่
เล่นนำ
หือ
<laughs>
อืม เพิ่นหัวเราะ โอ้ คุณยายนี่ก็ได้ หนาวอากาศเย็นส่ำนี้ยังออกมาแต่เช้าแต่เช้าเลยเนาะ อืม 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 คุณยายเอ้ย คุณยายมานี่
อืม
มื้อนี้ไผน้อมาอยู่ มีนาติเนาะ มีนามาอยู่เป็นหมู่ติเนาะยายมื้อนี้ แม่นบ่ยาย
จักอืม ไผผู้ผู้ฮู้เขา
ต้องมีนาแหละอยู่บ้านแหละมื้อนี้วันอาทิตย์เด้ มื้ออื่นป้าจั่งสิมานี่มื้ออื่น
อืม
<coughs> เปลี่ยนอากาศ รู้สึกว่าอากาศเย็น รู้สึกว่าอากาศเย็นนะจ๊ะวันนี้อากาศเย็นมากเลย ยายบ่ทันได้กินข้าวดอกยายออกมานั่งทางนอกอยู่ มานั่งเล่นทางนอก เล่นอิหยังเล่นอิหยังคุณยาย ออกมาเล่นทางนอก ล้างหน้าแล้วบ่คุณยาย นะยาย ยายก็บ่ค่อยเว้า เหมือนกับบ่ได้ยินนี่ เว้าหยังก็บ่ค่อยโต้ตอบปานใด อืม บ่รู้ว่าเขา อั่น ต้มข้าวให้ยายหรือยัง ยายหิวข้าวยัง
บ่ฮู้แล้ว
บ่รู้
อืม
เอ้า เขาบ่ทันบอกว่าต้มข้าวต้มน้ำบ่
อืม
อืม บ่รู้แหล้วเพิ่นว่า เออ คุณยายมานี่ <coughs> มื้อนี้สายเดะนี่ เจ็ดโมงกว่าแล้ว เจ็ดโมงกว่าแล้วนะคุณยายนะ เอาไปเด้เสื้อเราอยู่พี้เด้ตัวหนึ่ง ยายเอ๋ยคุณยาย ยายนั่ง นั่งเล่นอยู่นี่แหละคุณยาย นั่งเล่นอยู่นี่แหละ เพราะว่าจักสิไปทางใดได้แล้วก็ไปบ่ได้แล้วก็นั่งอยู่กับหม้อง ก็หลงก็ลืม ลูกเต้าต้องคอยมาเบิ่งเอา หลงลืมมากเลยเนาะยายเนาะ เนี่ยบรรยากาศยามเช้าเด้อค่ะนี่ พู้นต้นบักม่วงต้นไม้ บักม่วงเป็นดอกอย่างงามเลยบ้านยาย ต้นบักม่วง ต้นบักม่วงต้นบักพร้าว ต้นบักม่วงต้นบักนาวแล้วก็มี ยายเนาะ ข้างบ้านแล้วทางนี้ก็เป็นวัด อืม วัดบ้านขาคีม อันนี้ก็ต้นลำไยเป็นสนามบ้านลูกสาวเพิ่นทางพู้น เหลียวเห็นบ้าน บ้านลูกสาวเพิ่น บ้านลูกสาวยายมณี บ้านลูกสาวยายมณี ก็รถลูกสาวเพิ่น สาวเพิ่นไปทำงาน สองคัน บ้านยายมณีจ้า ยาย บ้านยายมณี โอ๊ย ลมแรงเนาะแม่เนาะมื้อนี้ ลมแรงขนาดเลยเด้อ ลมเวินๆเลยเว้ย ต้นไม้ต้นไหลปลิวเวินๆเลย ลมพัดแรงซะ เพิ่น เอ้ย บักปลาบู จะเห่าเขาปลาบู ฮะ อิหยังนะ บ่จ้ะ บ่จ้ะ บ่ได้เอาดอกจ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้า